โอเค เริ่มเลยดีกว่านะครับ Travel เนาะหน้า 29 นะครับ หนังสือเรียนหน้า 29 แรกเนี่ย Legoland Legoland เนี่ยมันจะเป็น Lego อ่ะรู้จัก Lego ปะ
รู้จักครับ
เออ แต่ว่าอันเนี้ย Legoland อ่ะมันเป็นสวนสนุก
ตัวต่อ รู้จักครับ
แต่เป็นสวนสนุกจริงๆนะ ไม่ใช่ตัวต่อ Lego นะ เป็นสวนสนุกจริงๆ
ครับผม
แต่ว่าเขาทำในรูปแบบแล้วก็ลักษณะให้เหมือน Lego ทำแบบว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆ เครื่องเล่นต่างๆ มันเป็นสวนสนุกเนาะ
คือทั้งหมดมาจากเลโก้
เครื่องเล่นต่างๆทำให้เหมือนตัวเลโก้อะแต่ว่ามันก็คือใช้ได้จริงเป็นเมืองจริงๆอะไรเงี้ยเลโก้แลนด์เนี่ยมันเป็นสวนสนุกที่คล้ายๆดิสนีย์แลนด์รู้จักดิสนีย์แลนด์ปะ
รู้จักครับรู้จักครับ
ดิสนีย์แลนด์มีที่ไหนบ้าง
เอ่อ
โตเกียว
โตเกียวดิสนีย์แลนด์
เกียวฮ่องกง
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์โอเค แล้วก็เป็นรูปหาดทราย แล้วก็รูปหิมะเนาะเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ มีความหนาวเย็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยบทเรียนบทนี้เราจะเรียนทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆถ้าพูดถึงการท่องเที่ยว หรือว่าการไปเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเราจะนึกถึงอะไรบ้าง เราจะคำนึงถึงอะไร ต้องเตรียมอะไรหรือต้องนึกถึงอะไรบ้างเวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ที่หนึ่งค่าใช้จ่ายโอเค สถานที่ที่อยากไปโอเค มีอะไรอีก สิ่งที่ครูคาดหวังที่จะให้ตอบคืออะไรรู้ไหมอาหาร
พอร์ตต้องมีพาสปอร์ต
<laughs> อาหารอะไรอย่างเงี้ย
นึก
อ่ะเวลาเราไปเที่ยวเราก็
เลย
ไม่คิดเลย
ต้องนึกถึงอาหารถูกไหมอ่ะเช่นแบบไปเที่ยวตรงนี้ฉันต้องกินอันนี้ให้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไปกินแบบของที่มันขึ้นชื่อตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการเดินทาง
เรา
แบบว่าถ้าสมมุติว่าไปตรงนี้ แล้วก็ที่พักอะไรเงี้ย จากที่พักตรงนี้ไปถึงที่เที่ยวเราจะเดินทางยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ครูต้องการให้ตอบ <laughs> แต่โอเค
เอาตังค์ไม่
พวกเราคิดลึกไงก็คือก็จะอยู่ในหน้า
คำศัพท์
29 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแปลแล้วก็เขียนแปลนะครับ เขียนลงไปในหนังสือเลยนะคำแรก crowded beach แปลว่าอะไร beach แปลว่าอะไร
ชายหาด
ชายหาด
บีช
ชายหาด
ทะเล
crowded คือมีลักษณะยังไงครับ
ชายหาด
เหมือน crowded street อะที่เราเคยเรียนมาแล้ว มันเป็นยังไงเอ่ย Crowded beach คือแบบเนี่ยคือรูปนี้เลย crowded beach คือรูปนี้เลยเนี่ย
ชายหาด
ลักษณะชายหาดมันเป็นยังไง
ริมริมชายหาด
ไม่ใช่
ริมชายหาด
มันคือ ความแออัดอ่ะ
ตลิ่งชัน
คนมันเยอะอ่ะนึกออกปะเหมื
อ๋อ
ชายหาดแออัด
อน crowded street ที่เราเคยได้เรียนมาก็คือการรถติด รถมันเยอะอะไรเงี้ย ดังนั้น crowded beach ก็คือครูจะแปลแบบง่ายๆแล้วกัน เป็นหาดทราย
ชายหาด
ที่แออัดเนาะ
หาดที่ ครับ
เอาแปลให้ตัวเองเข้าใจก็ได้นะครับ ต่อไป boring nightlife boring แปลว่าอะไร
โบว์ลิ่งอะที่โยนกิ้งกิ้งกิ้งโยน
น่าเบื่อ
<laughs> boring แปลว่าน่าเบื่อ
น่าเบื่อ
nightlife คือแบบชีวิตตอนกลางคืน
ชีวิต
หมายความว่า
กลางคืน
สถานที่ที่ไปเที่ยวอ่ะมันอาจจะเป็นตอนกลางคืนที่น่าเบื่อ
กลางคืนที่น่าเบื่อ
ไม่มีอะไร ไม่มีตลาดที่เดิน ไม่มีผับ ไม่มีบาร์เปิดหรืออะไรเงี้ย มันก็คือเป็น boring night life ก็คือแบบคืนที่น่าเบื่อนั่นเอง
ไม่
อันนี้ให้เราเวลาเราแปลให้เรานึกถึง การไปเที่ยวนะครับ มันจะ relate ถึง travel หมดเลย relate ถึงการท่องเที่ยวหมดเลย คืนที่น่าเบื่อ ครูก็ไม่รู้จะแปลยังไงให้มันแบบว่า ถูกต้องที่สุดนะครับ แต่ให้เราเข้าใจแล้วกัน ต่อไป freezing cold cold แปลว่าอะไร
อ่าแข็งหนาว
เย็น
หนาวเย็น
freeze freeze แปลว่าอะไร freeze
แข็ง
แข็งก็คือแบบว่ามันหนาวจัดนั่นเอง
เยือกแข็ง
หนาวจัด คือแบบว่าเย็นจนมันแข็งอะ่ะ เหมือนช่อง freeze ในตู้เย็นอะ่ะ คือคำนี้นะ ช่อง freeze อะ ห้ามอ่านว่า ห้ามพูดว่าช่องฟิตนะ ต่อไปเนี้ย
ฟรี
ต้องพูดว่าช่อง freeze นะครับ
ช่องแช่แข็ง
เออ ต่อไป nice hotel hotel ก็คือ
โฮเทลที่ดี
โรงแรมอ่ะ
โรงแรม
โรงแรมที่ดี โรงแรมที่น่ารัก ก็คือเราชอบ เราประทับใจอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะมี
โรงแรมดี top class restaurant
อ่าภัตร้านอาหารที่
ร้านอาหารแบบติดท็อป
เหมือนกับว่าเอาง่ายๆถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือร้านอาหาร5ดาวอะนะครับ ร้านอาหารชั้นนำก็ได้
ครับ
เราโยงออกไปได้เลยนะ ของเราถ้าสมมติว่าเราไม่มีที่เขียนนะ ของเราน่าจะโยงได้เยอะกว่าครูด้วยซ้ำนะครับ ต่อไป warm and sunny อันนี้จะเป็นลักษณะอากาศเป็นยังไง
มีแดดนะ
อบอุ่น
อบอุ่น โอเค
ร้อน
อบอุ่น มีแดด ยังไม่ร้อนมากนะ อันนี้ warm คือแบบว่าเป็นเหมือนแดดตอนเช้าอ่ะ
อบอุ่น
แต่เวลาอยู่เมืองนอกอ่ะ ร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนประเทศไทยไง
ประเทศไทยนี่ร้อนแบบ
ถูกปะล่ะ
ร้อน
เออ
มาก
ที่เขาไปอาบแดดไปอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
ร้อนเจียว เจียวสุกอะ
excellent view excellent view คือเป็นยังไง
วิวที่
ๆมุม
วิวด
สุดยอดี
วิวดี แบบ
สุดยอด
เป็นวิวที่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิวทะเล วิวภูเขา วิวน้ำตกหรืออะไรอย่างเงี้ย ต่อไป delicious dish delicious dish
อาหาร
จาน
อร่อย
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย ใช่ อาหารอร่อย แล้วก็ favorite shop favorite shop
อ่าร้านค้าที่ร้านค้าโปรดเหรอ
เออ ร้านค้าโปรด ได้ไหม คือเหมือนว่าร้านค้าที่ดีอ่ะ ร้านค้าที่มันน่าเข้าอ่ะ แบบว่ามันมหัศจรรย์อ่ะ favorite คือแบบว่า เฮ้ย มันดูแบบว่าน่าเข้าไปซื้อของจัง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ relaxing atmosphere แปลว่าอะไร
แอตมอสเฟียร์ภูเขาเหรออยู่สูง
บรรยากาศ
บรรยากาศดี
บรรยากาศที่ผ่อนคลาย relax ไง บรรยากาศผ่อนคลาย ถูกไหม
ครับผม
ต่อไป scorching hot ร้อนอ่ะ อันนี้ร้อนเลย ร้อนมาก ร้อนจนแบบว่าแผดเผาอ่ะ มันเผาอ่ะ
ประเทศไทยเอง ร้อนอบอ้าว
เออ ร้อนแบบว่าแผดเผาร้อนมากอ่ะนะครับ cold and chilly อันนี้ก็คือ
หนาว
เย็นแบบ
เย็นแบบเย็นสบาย
ชิว
chilly ก็คือแบบสบายๆ เย็นๆ อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ cold and chilly นะ
ครับ
ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว expressive site expressive แปลว่าประทับใจนะครับ site คือเหมือนกับว่า สถานที่ต่างๆอะ สถานที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจอ่ะ เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวเพชรบุรีอ่ะ ก็จะมีภูเขา มีวัด มีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทุกอย่างก็ที่พูดมาก็จะเป็น expressive site นะครับ สถานที่ที่น่าประทับใจแล้วกัน
ครับ
จำให้ได้นะครับจำคำเหล่านี้ให้ได้ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัด กัน Crowded beach, boring nightlife, freezing cold, nice hotel, top class restaurant, warm and sunny, excellent view, delicious dish, fabulous shop, relaxing atmosphere, scorching hot, cold and chilly แล้วก็ expressive site นะครับ ทุกอย่างจะเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวหมดเลยครูถามว่า which of these words are related to weather? Which of these words do you think that relate to weather? คำศัพท์คำไหนที่ มัน relate ถึง สภาพอากาศ
วิ
มันจะมี warm and sunny แล้วก็มีอะไรอีก
นี่
Cold and chill.
Cold and chilly warm and sunny มี cold and chilly
Freezing cold.
Freezing cold หนาวจัดแล้วก็มีอีกอันนึงคืออะไร
แล้วก็ scorching
Scorching hot.
Scorching hot ใช่ไหม อากาศร้อนเนี่ยแหละ สี่คำนี้จะ relate ถึงอากาศ relate ถึง weather นะครับ พูดถึง weather นะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคำศัพท์พวกนี้ มันก็จะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่หน้า 38อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดข้อ 1 ข้อ 2 กัน เปิดหน้า 38 ครับผม หน้านี้เสร็จนะ ไปต่อนะครับอันนี้ให้เติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้เลยคำแรก express impressive แปลว่าอะไร
Impressive.
Is
ประทับใจ
ประทับใจดีมาก disgusting ไม่ได้เรียนเมื่อกี้แต่ disgusting แปลว่าอะไรรู้ปะ
คุ้นๆมันเคยได้ยิน
คุ้นไหมเหมือนกับว่า
อาเจียน
so
อีกรอบเลยไหม
so disgusting แหวะ
ดิ
ขยะแขยง
ขยะแขยง
เหมือนกับว่าขยะแขยงมันน่าสะอิดสะเอียนอะไรอย่างเงี้ย
ขี้เดียจ
crowded แปลว่าอะไร crowded
อ๋อขี้เดียจ Crowded.
แออัด
แออัด
แออัดถูกไหม wet wet คำนี้รู้จักปะ
Wet.
เปียก
เปียก ชื้น แฉะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ scorching scorching เมื่อกี้
สคอชิง หนาว
<laughs>
ร้อน
ไม่ใช่
อ๋อสี
มาก
hot แบบร้อนมากแผดเผา
หนาว
ร้อนมาก
เนาะ และก็ view ก็แปลว่า view นั่นเอง อ่ะ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเติมอะไรครับ The beach was จุดจุดจุด
แออัด Crowded.
Crowded โอเค เติมลงไปเลย We couldn't sit anywhere ก็คือพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหาที่นั่งได้เลยอ่ะ เพราะว่าชายหาดมันเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าแบบมันแออัด
มันแออัดมันเต็มไปด้วยคนไปหมดเลยอย่างเงี้ย ข้อ 2 There were lot of จุดจุด sites to visit.
วิว
No.
Impressive.
Impressive โอเค impressive site คำประโยคนี้ก็จะแปลว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยที่เราแบบจะไปเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปข้อ 3 It was จุดจุดจุด hot in Los Angeles last week.
Scorching.
Scorching.
Scorching
ขนาดนั้นเลย
S C O R C H
ผู้ใช้ได้โหลด
scorching hot in Los Angeles last 2 Find the odd one out แปลว่าอะไรนี่
หาคำที่ต่างจากพวก
ใช่ เลือกคำที่ไม่เข้าพวกนั่นเอง อ่ะให้เราวงกลมหรือว่าขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ
ใครเอ่ยไม่ก็พวก
มันจะมี
ขีดเส้นใต้
โมเตล มีเต็นท์ข้อหนึ่งนะ โมเตล เต็นท์โฮสเทล แล้วก็ cruise คิดว่าไหนไม่เข้า
ครูซ
cruise cruise แปลว่าอะไร รู้จักปะ
ครูซ บ่ฮู้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบาย hotel ก่อนเนาะ มันจะมี
ผมรู้จักแต่อย่างอื่นอ่ะ
โมเตล
โมเตล
โฮสเทล แล้วก็ hotel ต่างกันยังไง
โรงแรม
โมเตลอ่ะเขาบอกว่าเป็นที่พักที่มีที่จอดรถติดกับห้องนอน นึกถึงอะไร
โรงแรมม่านรูด
ใช่
โรงแรมม่านรูด
ใช่ โมเตลคือม่านรูด หรือว่า
วิลล่า
ลักษณะรีสอร์ท อันนี้จริงๆนะครับ อันนี้จริงๆ เป็นลักษณะรีสอร์ท เป็นม่านรูดอะไรเงี้ย ส่วนโฮสเทล โฮสเทลจะเป็นลักษณะแบบว่าใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกัน
โรงแรม โรงแรม
เช่น มาดูทีวีด้วยกัน มีตู้เย็นใช้ด้วยกัน ห้องครัวใช้ด้วยกัน แต่ว่าห้องนอนอ่ะแยก อันนี้เขาจะเรียกว่าโฮสเทลนะครับ แล้วก็ hotel hotel ก็คือมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง เปิดเข้าไปในห้องก็มีตู้เย็น มีทีวี มีทุกอย่างให้ครบ อันนี้เขาจะเรียกว่า hotel ส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่ hotel เนาะนะครับ อ่ะ ทีนี้ข้อหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้ โมเตลก็เป็นโรงแรมแบบหนึ่งเนาะเต็นท์ก็คือเต็นท์เนาะ นอนเต็นท์อะโฮสเทลก็เป็นโรงแรมอีกแบบหนึ่ง ส่วน cruise cruise แปลว่าเรือนะครับ เรือสำราญ
เราก็นอนในเรือได้
เรือในเรือได้ แต่มันไม่แบบ มันไม่เหมือนกันไง อันที่แตกต่างก็คือ cruise นะครับ
คุณไม่เคยเห็นหรอแบบเรือยอชต์อะ ได้ยิน
เรือท่องเที่ยวเนาะ
ก็เรือยอชต์อะมันก็
ต่อไปข้อ 2 อันไหนไม่เข้า
มีโรง
Theme Park Gallery Castle Ferry
เฟอร์รี่
Ferry โอเค
เรือเฟอร์รี่
Ferry ก็แปลว่าเรือ แต่เป็นเรือข้ามฟาก เรือเหมือนแบบ เรือเวลาแบบไปเกาะล้านอะนึกออกปะ เป็นเรือที่เราไปขึ้นแล้วก็ข้ามเกาะไป
เฟอร์รี่อ๋อ
อันนี้เขาจะเรียกว่าเฟอร์รี่นะครับ
เฟอร์รี่ไม่ได้แปลว่าคนหรอ
ส่วน theme park theme park ก็คืออะไร ดิสนีย์แลนด์ เลโก้แลนด์ อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า theme park เป็นสวนสนุก
สนุก
ใช่ แกลเลอรี่ รู้จักแกลเลอรี่ไหม
ก็คือเป็น
เออรูปภาพแบบว่าที่
เหมือนที่ว่าเปิดภาพอะครับ
เออ
โชว์รูปภาพอ่ะ
เปิดแกลเลอรี่ของ
เออแกลเลอรี่ก็แปลว่าแกลเลอรี่อะเนาะ นะครับ
รู้จัก
ส่วน castle castle แปลว่าอะไร
แคสเซิล
ปราสาท
ปราสาท
ปราสาท ถูกต้อง castle ก็คือปราสาท เห็นไหม ทุกอย่างจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมดเลย ยกเว้นเรือนะครับ หน้า38นะครับ โอเค
ครับผม
ไปกันเลย คำศัพท์ที่เราเรียนมาเมื่อกี้เลยนะครับ ง่ายๆ ช่วยกัน เอาแบบไหนดีนะ เอาแบบเกมโชว์ควิสดีไหม
ว้า
ได้
วตื่นเต้นสุดๆไปเลย
<laughs> ได้ยินเสียงไหมอ่ะ อันแรกตอบอะไรเอ่ย crowded
บีครับ บีครับบีครับ
ไหน ไหนไหน
นะ
เอ
crowded night life หรอ
บี
บีครับบี
crowded beach
บีค่ะบี บีบี
นะครับ ต่อไป
กลางคืนที่มีคนเยอะไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ทำไม กลางคืนที่มีคนแบบคุ้งข้างคุ้งแน่นไม่ได้เหรอ
อ๋อ มันใช้กับอันนี้มากกว่า
ตับดีเชส
ดิสค่ะดิส
delicious dish
ดีเชส
โอเค dishes แปลว่าอะไรนะ
แล้วจาก
อาหารจานโปรด
ต่อไป
เดี๋ยวมีโบนัสให้ด้วย
get ready number three โอ้ย
จริงก็จะเอา
อ๋อ
โทษที อ่ะ
เออ
ไซส์บีค่ะ
ไป
impressive sight แปลว่าอะไร
ก็ เออ
ประสบการณ์เอ้ยไม่ใช่ประสบการณ์
ไม่ใช่
ประทับใจประทับใจ
สถานที่ที่แบบน่าประทับใจ
สถานที่ น่าประทับใจ
กำลังจะสุ่มเอาครู
อ้าว แต่ <laughs> ครูขอโทษ
ครู
<laughs> โอเค
ครูว่าไม่ให้เลือกก่อนนะ
ครู <laughs> ควรให้เด็กเรียนเลือกเนาะ ครูขอโทษ
ผมก็ดูสาดูว่าน้ำมันเท่าไหร่แล้วโอ้ครู
เอาใหม่ ตอบให้เร็ว warm อะไร
เอาบี
Warm and sunny.
อันนี้
warm and sunny โอเค จะได้โบนัสอีกไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วอ่ะ
หายใจใจ
รับไม่ได้
นี่ไงได้เพิ่มมาตั้ง100นึง
โอเค number five มี10ข้อนะ
ได้บทแรก
boring
Boring night life.
วิ่ง
ไหน
boring night life นะ
ตกนรก
มา ต่อไป
พี่พาวเรียกพี่พาวเรียก
อุ้ยได้ว่ะอันนี้มาดูดิ
โบนัส
บวก200ตรงนั้น หรือคูณสามนั่นดี บวก200ดีกว่า
อุ้ย
โอ้ย
หายไปเลย
ครูก็จับไม่ได้แล้ว
โอ้โห
ดูไม่ทัน
ตอนเนี้ย เอาอันไหนอ่ะ
ขวาล่างขวาล่าง
คูณสามเอาคูณสาม
ขวาล่างเลย
ขวาล่าง
ล่างขวาล่างครับ
ขวาล่างคืออันไหนวะ
ขวาล่าง
ใช่ครับใช่ครับผมว่าได้200 ชัวร์
ขวาล่างนะ ขวาล่างนะ
อยากได้คูณสามมากกว่า
โอ้ยไม่ได้
ใครอยากดูโรงเรียนบ้าง
ใครอยากดู โอเค หัวหน้าบอกครับผม
All students respect the teacher.
โอเคบ๊ายบายเทอมหน้า See you again.
See you again next time. Bye bye.
อยากไปโรงเรียนอ่ะปีนข้ามรั้วไปเลย
อยากไปโรงเรียนใช่ใช่ครูก็อยาก